สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้ามื้อนี้จ้า มาล่องเรือกันนะคะ พี่น้อง
ปูเหรอคะเดี๋ยวเขาให้เห็นค่ะปูยังไม่เห็น
มาล่องเรือชมปูกันค่ะ เขาเอิ้นว่าปูสะแหม
เดี๋ยวปูก็จะเห็นปูเนี่ย
ผู้ค่ะ ล่องเรือหาลักกันแม่นบ่คะมาเบิ่งปูค่ะเดี๋ยวมันจะมีบ้านนั่น
อากาศสบายด้วย อากาศเย็นสบายสบาย
100 ปีด้วยนะคะ คือบ้านที่ถ่ายทำ
ยังไม่เยอะมาก
ผีแม่นาคพระโขนงนะคะ พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆด้วยจ้าพาไปเบิ่งปูกันเนาะค่ะ ตามมาเบิ่งกันเด้อจ้า ว่าสิมีความสวยงามหรือว่าสิเห็นปูอีหยังกันบ่เขาเอิ้นว่าปูก้ามดาบค่ะ
ปูมันอยู่ไหน อ๋ออยู่
มันสิมีกามใหญ่ๆมันแล่นกระตึกกระตึกกระตึกพี่น้อง
บ้าน
ตามมาเบิ่งเด้อจ้าเดี๋ยวก็เห็นค่ะพี่น้องตามมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราล่องเรือกันเนาะค่ะเนาะตามมาเบิ่งจ้า
เนี่ยอันหลังเนี่ยเหรอครับ
อ๋อ
อ๋อนี่ที่ว่าเจอหน้ายัง
บ้านร้อยปีค่ะบ้านร้อยปี
จริงเหรอบ้านนี้ที่ถ่ายทำแม่นาคเหรอ
นี่110 ปีแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยประตูยังเปิดเลยอ่ะหน้าต่าง
มารอที่ท่าน้ำทุกวันเลย
เอางั้นเลยเหรอลุง ไอ้ที่ อะไรนะ ศาลานี่คือเอามะนาวใช่ไหม
ศาลานี้เป็นท่าน้ำที่เอามารอ
หน้าดินแดงมากเลยอ่ะ คือเล่นน้ำเยอะ เนี่ยหน้าแดง เนี่ยพี่นี่ก็หน้าแดงเล่นน้ำเยอะค่ะ
สงสัยเล่นน้ำเยอะใช่ไหมลูก หน้าแดง
ตากไอแดดตลอด เล่นน้ำเยอะนะ อุ้ยนี่มันสวยจริงๆนะเนี่ย พี่ดูสิสวยมากเลยนะ เป็นแบบนี้เนาะ
โอ้ป่าชายเลนใช่ไหม
ขาวๆเนี่ยนะ
โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงตัวมันเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วลุง ซ้ายหรือขวาทีนี้ลุง
อ๋อนี่ไงถึงตรงที่เราจะเรียน
มากเลยดูสิ
แต่ว่าเหลืองเหลือง
เป็นขาวๆ
โอ้ย
นั่นไงนั่นไงตัว
โอ้ยเต็มทุ่งเลย
นั่นไงบอกแล้วว่าเยอะมาก
พอมันขยับแล้วค่อยเห็น ปึ๊บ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  ฝั่งนี้มันเหมือนกับฝั่งนี้ไหมคะ ที่บอกใหญ่กว่า
เราไปได้ไหมเราเดินไปได้หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่เดินไม่ได้
เรือลงไปได้หน่อย
ดูปูดูปูดูปูดูสิดูสิสีออกอยู่นะ เยอะเนาะ ปูก้ามดาบ
อ่า
การ
สวยมากเลยค่ะนี่สีขาวๆโอ้ยตกใจ
ไปกวดด้านนั้นด้วย
ไปครับ
เราตกใจ
โอ้ใช่ใช่ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
นั่นน่ะมุมนั้นน่ะมุมนั้นขาวโพลนเลยน่ะ
ใช่เปลือกหอย
นู่นนู่นค่ะนู่นนู่นตรงนั้นค่ะนี่มาชมปูมาชมปู
ไปใช่ไหม
ปูก้ามดาบค่ะมาชมปูก้ามดาบ
นกเขาไม่ค่อยกินหรอก
เยอะมากเลย
เยอะแต่ว่าเข้าใกล้ไม่ได้
มันจะเป็นตัวโตนก
อืม
เดี๋ยวมันก็หนีบ
กล้ามเหลืองๆก็จะเป็นตัวโตแล้ว
เดี๋ยวมันจะหนีบเราเห็นไหมคะ
แล้วนี่มันจะอ้อมไปถึงไหนอะเนี่ย
สู
ปากอันนี้ถึงอ่าวแล้วฮะ
นี่คือมาชมปูก้ามดาบนู่นวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ย
ด้านหน้าเราจะเป็น
อ๋อนี่สุดแล้วใช่ไหม
กล้ามใหญ่มากเลยเนาะ
โอเค
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมา
แล้วถ้าเดินไปทางนู้นที่ว่า
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
เรือรบเหรอฮะ
ไอ้อะไรนะไอ้เดินเดินดูทุ่งอะไรนะ
เดินทุ่งนะครับเดี๋ยวผมปล่อยพี่ที่ศาลเจ้าพ่อแล้วเดี๋ยวพี่เดินกลับไป300 เมตรฮะ
พี่มีการปล่อยด้วยนะมีการปล่อยฮะ
เดินกลับไปที่เดิมที่เราขึ้นเรือเมื่อกี้ฮะ
แล้วมีทางบอกใช่ไหมไม่หลงนะ
เขาจะมีป้ายพี่ต้อง
นี่คือ
<laughs>
พยายามดูป้ายนะครับบางที
ปากน้ำประแส
ปากน้ำประแสใช่ไหมคะ
คนเขาเดินเข้าไปไม่ดูก็
ทุ่งโปร่งทอง
ทุ่งโปร่ง
หลงได้ครับเพราะว่า
เรามา
ทอง
มันจะ
เรือ
ค่ะ
มีแยก
กันนะคะ
เข้าไปมันจะตัน ครับแล้วก็ต้องเดินออกมาบางทีคนก็เดินออกมาเขาก็หลงไม่รู้จะ
นะ
เดินนั่ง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 
ไปทางไหน ก็เลยต้องย้อนกลับ
ดีๆอย่าแย่งกันเดี๋ยวตกลงไปเจอปูหนีบนะ
ทุ่งโปร่งทอง ดูปู
ไม่หลงหรอกแต่เขาจะมีป้ายบอกให้ตลอด
อีปีอีปีอีปี
ลอง
นี่ไงเพลงนี่ไงปูหนีบอีปีอีปีอีปีอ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 ี
ปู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  bye bye ปู bye bye ปู เราจะกลับกันแล้วปู
แต่ฝั่งนี้จะไม่มีใช่ไหมฮะ
ปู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 มาดูปูมาดูปู
ก็มีน้อยฮะอ๋อ
ปูปูเฮ้ยปูปู
ปูหนีบ
เยอะนะ bye ปู bye bye ปู เห็นไหมลุงเห็นไหม
นี่คือประตูน้ำเพื่อแยกประตูทางขึ้น เอาไว้ปกปิดไม่ให้เห็นน้ำขึ้น
อ๋อนี่ประตูน้ำเก่า สวยสวย
แม่มาที่ไหน ใช่มันทำไปแล้วค่ะ
มาล่องเรือล่องเรือกันสวยนะลุงนะ โอ้ยมีนกด้วยนกมันจิกปลา เมื่อกี้นกมันจิกกินปลา แอลลี่สนุกไหม
ข้างในทุ่งโป่งทองนี่ยังมีดอกไม้
สนุกไหมคะ
มันไม่ใช่ต้นดอกไม้หรอกครับมันเป็นต้นเหมือนคล้ายๆกับต้นโกงกางนี่แหละฮะ แต่ใบเขาอ่ะมันจะออกเหลืองไงครับ
ออกเหลือง
เหลืองๆเหรอ
เพราะว่าถ้ามาช่วง
ๆถึงเรียกว่าโป่งทอง
ใช่ครับต้องมาช่วง
โป่งทอง
หน้าแล้งปลายฝนอ่ะถึงมันจะออกเหลือง
อ๋อ
ใช่ว่าเพราะว่ามันเสีย
แต่ช่วงนี้ไม่ใช่ใช่
ฮัลโหลเทสฮัลโหลเทส มาดูนกดูนกกัน มาเร็วเลยมาโอ้ยชมนกชม เขาเรียกอะไรนะหาดทราย เดินได้เดินได้ชายหาดเดินได้มีนกมีนก
นี่มันจะไปไกลแค่ไหนนี่
นู่นนะคะ นู่นนะดูเขาหาหอย ดูเขาหาหอย โอ้มาเดินมาเดินเที่ยวมาเดินเที่ยวกัน
นี่อย่างกับทะเลทรายที่ไหนสักแห่งเนาะ
เนาะ สวยงามมากเลยนะเนี่ยดูสิ ทะเลแสนงาม สวยไหมคะ สวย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  สวยงามพระรามแปดนักเลย
เนาะ
สวยจริงๆสวย สวยมาก สวยสวย
แม่มาดูนี่สิ
ไหนคะมันคืออะไรลูก
แอลไม่อยากลงเหรอแอล
แม่มาดู
สวยงามจริงๆ สวยงามค่ะ
แม่นี่ไง
เอาแอลอยากลงไหมนะ <laughs> นึกว่าแอลอยากลง เบิ่งบรรยากาศกันค่ะพี่น้องสวยงามอีหลี ย่างหลินชมวิว สวยงามพระรามแปดพระรามเก้า พี่ลินหาปูสิ พี่ลินหาปู พี่ลินดูนก โอ้ยอากาศดี เสียงกล้องมากเลยอากาศดีดีอากาศดีมากอากาศดีจริงๆเลยเนาะ
ลินถ่ายให้แม่อีกรูปนึงได้ไหม
อากาศดีอากาศดีดี
ถ่ายแบบอู้มันโล่งไปหมดเลย
อากาศดี รอด้วยรอด้วย หลงทางหลงทางรอด้วย มีปูมีปลาด้วย
ตัวเดินอยู่ ช่วยเตือนหน่อย
เดินเที่ยวเดินเที่ยวย่างเที่ยว
เอาเดินดีๆมองทางด้วยค่ะ
มองทางนะคะ
ตกลงไปนี่ทำไมนะแอล เดือดร้อนเลยใช่ไหม
ร่มรื่นเนาะ ขยำปูนะ
แม่พามาเที่ยวไหนเนี่ย แม่พาไปเที่ยวไหนเนี่ย
<laughs> ชมต้นไม้ชมต้นไม้
ทางออกแรงเดิน300 เมตรเองเอาเดินดีๆลูกระวังระวังตก
บรรยากาศ ต้น กงกลางมาคะนี่
โอเค
สวยงามสวยงามค่ะสวยงามจริงๆร่มรื่น อย่าหล่มป่องนะคะ
ลุงบอกเดินบางขุนเทียนก็ได้ไหม
สวยงามจริงๆดูคลอง อันนี้เขาทำไม้ใหม่เนาะสะพานใหม่
บอกแล้วแม่จะไม่ยอมเดิน แม่ต้องนั่งเรือ
เขาทำไม้ใหม่แน่เลยพี่ สวยงามค่ะ
ใช่ไหมคะ บนเรือเลย
อยู่บนเรือเลยแหละแอล
เรือ
สวยงามสวยงามค่ะ งามงาม หลังจากเราชมเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะเดินทางกลับค่ะ ลอดคุ้มใหม่ก่อน อันไปทางไหนคะ อันแล้วถ้าไปทางซ้ายนี่มันคืออะไร
ก็ไปเดี๋ยวไปเจอ
อ๋อ ไปที่แสมผู้อีกใช่ไหม <laughs> เดินขวาเดินขวาค่ะ หลังจากที่ล่องเรือไปแล้วเขามายางค่ะ ยางชมบรรยากาศ <laughs> โอเค เดินไปเดินไป <laughs> ยางค่ะยาง ยางชมบรรยากาศกันพี่ดอกงามปะคะ ตอนเข้าไปนั่งเรือค่ะ แต่นี่เข้ามากลับมา <laughs> acting สวยมากเลย
โอ้โหเลิศเลิศ
<laughs> เลิศร่มรื่นค่ะร่มรื่นเลิศเลิศไปค่ะเดิน
เอาเดินไปเรื่อยๆ
ร่มรื่นจริงๆ ป่าโกงกาง สวยงาม
เนาะ มาระยอง้นี่
โอ ยทำแบบ
ใช่ไหม
สวยจริงๆเนาะ
เนาะธรรมชาติมัน
ธรรมชาติแบบ
นี่เขาเรียกว่าป่า
ทำมาสวยงาม
ขามันโกงกลางโกงกลางไปเรื่อยๆ
ป่าโกงกางค่ะ ชมป่าโกงกาง
เขาไม่ตัดต้นไม้ไงลูกเขาก็ต้องเลี้ยงไว้ ป่าชายเลนอันนี้คือป่าชายเลนมีคุณค่านะคะเอาไว้ป้องกันอะไรรู้ไหมเล
สวย สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆร่มรื่นมากเลย
ถ้าไม่มีป่าพวกนี้รับน้ำไว้เวลาน้ำทะเลมามันก็พัดเข้าเรือหมดเลย ป่าพวกนี้ก็จะคอยอุ้มน้ำพัดน้ำไว้ให้เรารู้ไหม เขามีประโยชน์มากนะ ถ้าไม่มีป่านะเราตกน้ำท่วม
น้ำใสไหล สวยจริงๆ ใกล้ถึงหรือยัง <laughs> เดินไกลอยู่นะ <laughs> เดินไปเดินมามันไกลอยู่นะ ถึงหรือยัง <laughs> เดินไปเดินมามันไกลไหม